สวัสดีครับเหล่าผู้แสวงหาคำตอบที่หาไม่ได้ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Alien Workshop Mystery ช่องที่จะพาคุณไปไขปริศนาสิ่งก่อสร้างสิ่งประดิษฐ์ และเรื่องเล่าจากทั่วทุกมุมโลก ที่มนุษย์ยังหาคำตอบไม่ได้ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดำดิ่งสู่ใต้ดินของเมืองปารีส เมืองแห่งความรักและแสงไฟที่ซ่อนความลับระดับจักรวาลเอาไว้ และสิ่งที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าปรำปรา แต่มันคือการค้นพบที่สั่นสะเทือนวงการวิทยาศาสตร์ไปทั้งโลกเลยก็ว่าได้ เชื่อผมเถอะ มันไม่ใช่แค่เรื่องตลก เริ่มต้นกันที่ปี 2024 ในขณะที่ทีมงานนักโบราณคดีกำลังขุดเจาะลงไปในส่วนที่ลึกที่สุดของอุโมงค์แคตาคอมส์ใต้กรุงปารีส พวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะหาหลักฐานของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ หรือซากฟอสซิลของไดโนเสาร์อะไรทำนองนั้นดอกครับ แต่พวกเขากำลังหาแหล่งน้ำโบราณเพื่อทำการวิจัยบางอย่าง แต่แล้วสิ่งที่พวกเขาพบกลับทำให้ทุกคนตกตะลึง มันไม่ใช่ไหหรือเครื่องปั้นดินเผา หรือแม้แต่โครงกระดูกมนุษย์ยุคก่อน แต่เป็นวัตถุประหลาดชิ้นหนึ่งที่ฝังตัวลึกเข้าไปในผนังเองใช่ครับ สิ่งที่พวกเขาพบคือลูกบาศก์โลหะเรืองแสงที่ทำจากวัสดุที่ไม่รู้จัก ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ แต่มันเป็นเรื่องจริงที่ถูกบันทึกไว้ในรายงานลับของรัฐบาลฝรั่งเศส และการค้นพบครั้งนี้มันแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเท่านั้นครับ เมื่อข่าวลือเรื่องการค้นพบวัตถุลึกลับนี้แพร่สะพัดออกไป แน่นอนว่ารั่วไหลมาจากทีมงานนักโบราณคดีที่ตื่นเต้นเกินเหตุ ดรเอลารา ดูบอย นักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ชื่อดังวัย 60 ปลายๆ ก็ถูกเรียกตัวเข้ามาเพื่อทำการวิเคราะห์ครับ ดรเอลาราเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องการเมืองหรือการประชาสัมพันธ์เท่าไหร่ แต่เธอสนใจแค่ความจริงทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น เธอมองลูกบาศก์เรืองแสงนี้ด้วยสายตาที่สงสัยระคนตลกขับขัน เธอบ่นพึมพำว่า นี่มันของเล่นอะไรของเด็กยุคไหนกัน แต่พอเธอเริ่มทำการทดสอบเท่านั้น และครับ สีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง การทดสอบเบื้องต้น พบว่าวัสดุที่ใช้ทำลูกบาศก์นี้ไม่ได้มีอยู่บนโลก มันมีส่วนผสมของธาตุหนักที่ไม่รู้จัก และโครงสร้างโมเลกุลที่สั้น เบาะซ่อนเกินกว่าเทคโนโลยีของมนุษย์จะสร้างได้ในปัจจุบัน เธอพยายามใช้เครื่องสแกนความถี่สูง และสิ่งที่เธอพบก็คือ ลูกบาศก์นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ก้อนโลหะธรรมดา แต่มันกำลังส่งสัญญาณคลื่นความถี่ต่ำที่ซับซ้อนออกมาตลอดเวลา สัญญาณที่ว่านี้มันไม่ใช่คลื่นวิทยุเหมือนสมองของจักรกงโบราณที่กำลังพยายามสื่อสารกับเรา ความเป็นไปได้ที่ว่ามันคือสิ่งประดิษฐ์จากต่างดาว เริ่มเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ แต่คำถามคือทำไมมันถึงมาอยู่ใต้กรุงปารีส และมันส่งสัญญาณไปหาใครกันแน่ สัญญาณจากลูกบาศก์ไม่ใช่แค่คลื่นความถี่ธรรมดาครับ แต่มันคือแผนที่ที่ซับซ้อน ดรเอลาราพยายามถอดรหัสอยู่หลายวัน และเธอก็พบว่าสัญญาณนั้นชี้ไปที่จุดหนึ่งในใจกลางกรุงปารีส แต่จุดนั้นกลับไม่มีอะไรพิเศษ อย่างน้อยก็ในปัจจุบัน เธอจึงต้องพึ่งพามืออาชีพในการค้นคว้าประวัติศาสตร์โบราณ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของคู่หูคู่หากับจอห์นลุกดูบัวนัดด้านนะครับ ประวัติศาสตร์หนุ่มที่เชี่ยวชาญเรื่องปรำปราและตำนานลับของปารีส จอห์นลุกเป็นคนที่เชื่อเรื่องทุกอย่างที่ชาวบ้านเล่ากันมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผีหรือมนุษย์ต่างดาว จึงตื่นเต้นกับภารกิจนี้เป็นพิเศษ พวกเขาเริ่มค้นคว้าจากรายงานเก่าๆของรัฐบาลฝรั่งเศส และมันก็เป็นไปตามคาด พวกเขาไม่พบอะไรเลยทุกคนต่างมองว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าแบ้ว อาเจอ แต่แล้วจอห์นลุกก็เสนอว่าทำไมเราไม่ลองไปดูบันทึกโบราณที่คนทั่วไปเข้าไม่ถึงล่ะ พวกเขาจึงแอบเข้าไปในห้องสมุดลับของพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์ที่เก็บรักษาบันทึกโบราณตั้งแต่ยุคนโปเลียน และแล้วในที่สุด พวกเขาก็พบเบาะแส มันคือบันทึกลับส่วนตัวของนโปเลียนเอง บันทึกเล่มนี้ไม่ได้พูดถึงการรบอะไรเลยกำลังถืออยู่ และในบันทึกก็ยังมีแผนที่ลายมือที่ซับซ้อนซ่อนอยู่ ใต้ลายแทงสมบัติที่ไม่น่าจะใช่เรื่องจริง แผนที่นั้นแสดงถึงเครือข่ายอุโมงค์ลับใต้เมืองที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดเดียวกับที่ลูกบาศก์ส่งสัญญาณไป เรื่องนี้มันเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดไปได้จริง ๆ ครับ แต่การเดินทางของพวกเขาก็ไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นครับ เพราะทันทีที่พวกเขาค้นพบความลับนี้ พวกเขาก็ถูกตามล่าทันที กลุ่มคนลึกลับในชุดดำปรากฏตัวขึ้น และพยายามจะแย่งชิงลูกบาศก์ไปจากพวกเขา ดรเอลาร่าที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในห้องแลบ ถึงกับต้องวิ่งหนีตายไปตามอุโมงค์ใต้ดินของปารีส โชคดีที่จีนลูกมีความรู้เรื่องเส้นทาง กับใต้เมืองเป็นอย่างดี เขาจึงสามารถพาดรเอลาร่าหลบหนีจากพวกคนชุดดำได้อย่างหวุดหวิด แต่แล้วจีนลูกก็ถามดรเอลาร่าด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่า คุณรู้ไหมว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ ดรเอลาร่าส่ายหน้า เธอบอกว่าเธอไม่เคยสนใจเรื่องแบบนี้เลย แต่จีนลูกบอกว่า นี่มันคือหอการค้าลับ กลุ่มคนที่เชื่อว่าตัวเองคือผู้พิทักษ์ความลับของโลกมาตั้งแต่สมัยโบราณ อานันพวกเขาควบคุมประวัติศาสตร์และทุกๆสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความเจริญของมนุษย์ และพวกเขามีอยู่มานานกว่า 200 ปีแล้ว คำพูดของจีนลูกทำให้ดรเอลาร่ารู้สึกว่าโลกที่เธอเคยรู้จักมันกำลังจะพังทลายลง การไล่ล่านี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองหรือการแย่งชิงสมบัติ แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังประวัติศาสตร์ของมนุษย์ แย่และหนทางขั้นหน้าของพวกเขาก็เต็มไปด้วย อุปสรรคและอันตรายที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน หลังจากที่หนีรอดจากพวกคนชุดดำมาได้อย่างหวุดหวิด ดรเอลาราและจีนลุกก็หลบมาอยู่ในห้องใต้ดินเก่าๆห้องหนึ่ง พวกเขาไม่มีเวลาพักผ่อน เพราะจีนลุกกำลังพยายามถอดรหัสแผนที่ที่ได้มาจากบันทึกของนโปเลียน และดรเอลาราก็พยายามที่จะใช้สัญญาณจากลูกบาศก์ช่วยในการถอดรหัส ทันใดนั้นลูกบาศก์ก็ส่องแสงสว่างจ้าขึ้นมา และแสงนั้นก็ไปกระทบกับแผนที่เก่าๆ แผนที่ที่ดูเหมือนกระดาษเปล่าๆ ก็กลับปรากฏเป็นเส้นทางที่ซับซ้อนขึ้นมา มันคือแผนที่ของเขาวงกตใต้แคตาโคมส์ จีนลุกอุทานด้วยความตื่นเต้น แต่มันเป็นส่วนที่ไม่มีใครรู้จัก แผนที่นั้นไม่ได้นำไปสู่สุสานโบราณ แต่กลับนำไปสู่ส่วนที่ลึกลับ และซับซ้อนที่สุดของแคตาโคมส์ที่มีกำแพงปิดตายอยู่ พวกเขาจึงต้องใช้ความรู้และไหวพริบทั้งหมดในการหาทางเข้าไปในนั้นให้ได้ พวกเขาเริ่มจากข้อมูลในบันทึกของนโปเลียน ที่พูดถึงการสร้างประตูที่จะนำไปสู่สิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปารีส และมันไม่ได้หมายถึงหอไอเฟลหรือพิพิธภัณฑ์ลูฟร์แต่มันหมายถึงสิ่งประดิษฐ์จากต่างดาวที่ถูกฝังนี่ถูกปิดบังมานานหลายร้อยปี มันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะเปิดเผยมันให้โลกได้รับรู้ เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกอย่างเพื่อความจริง หลังจากที่พวกเขาใช้เวลาหลายวันในการค้นหาทางเข้าลับๆ ในที่สุดพวกเขาก็พบทางเข้าที่ถูกปิดตายด้วยกำแพงหินธรรมดาๆที่ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษ แต่จีนลูบอกว่ากำแพงที่เรียบง่ายที่สุดมักจะซ่อนความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเอาไว้ พวกเขาใช้เวลาเกือบ2 วันในการทุบกำแพงหินนั้น และเมื่อมันพังลงไป สิ่งที่พวกเขาพบก็ทำให้พวกเขาถึงกับหยุดนิ่งมา ไม่ใช่ห้องลับหรือสุสานโบราณ แต่มันคือประตูโลหะทรงกลมขนาดใหญ่ที่มีอักขระที่ไม่คุ้นเคยสลักเอาไว้ มันไม่ใช่ภาษาอียิปต์โบราณหรือภาษาลาติน จีนลูบอกแต่มันคล้ายกับอักขระที่ดรเอลาราเคยเห็นในรูปบากประตูนั้น ดูแข็งแรงและไม่สามารถเปิดได้ง่ายๆ แต่เมื่อดรเอลาราเอาลูกบากเข้าไปใกล้ๆ ประตูก็เริ่มส่องแสง และอักขระที่สลักไว้ก็เริ่มเคลื่อน ค่อนไหวลูกบากนั้นเหมือนเป็นกุญแจที่ถูกออกแบบมาเพื่อเปิดประตูบานนี้โดยเฉพาะ เสียงของประตูที่ค่อยๆเปิดออก มันดังสนั่นไปทั่วทั้งอุโมงค์ และสิ่งที่พวกเขาเห็นภายในห้องนั้น มันเกินกว่าที่มนุษย์คนไหนจะจินตนาและซับซ้อนเกินกว่าเทคโนโลยีของโลกจะสร้างได้ มันไม่ใช่แค่ห้องใต้ดินธรรมดาๆแต่มันคือโรงงานของมนุษย์ต่างดาวที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เมืองหลวงของโลก สิ่งที่พวกเขาพบในโรงงานแห่งนี้ มันไม่ใช่เครื่องจักรสังหาร หรืออาวุธสงคราม อย่างที่พวกเราหลายคนเคยคิดเอาไว้ครับ แต่มันคือหอสมุดขนาดยักษ์ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดครับ มันคือหอสมุดที่เต็มไปด้วยข้อมูลและเทคโนโลยี จากอารยธรรมที่ก้าวหน้ากว่ามนุษย์หลายเท่าตัว สิ่งประดิษฐ์ที่ลอยอยู่ในอากาศ คือหนังสือโฮโลแกรม ที่บรรจุความรู้เรื่องฟิสิกส์ควอนตัมเทคโนโลยีพลังงานสะอาด และแม้แต่โครงสร้างสังคมที่สมบูรณ์แบบ ดรเอลาราได้ลองอ่านข้อมูลในหนังสือเล่มหนึ่ง และเธอก็พบว่ามันไม่ใช่แผนการรุกรานโลก แต่มันคือพิมพ์เขียวสำหรับการพัฒนาอารยธรรมมนุษย์ไปสู่จุดที่สูงกว่า มันคือแหล่งข้อมูลที่ถูกทิ้งไว้เพื่อรอให้มนุษย์ที่เหมาะสมมาค้นพบและนำไปใช้ แต่ทำไมมนุษย์ต่างดาวถึงต้องทำอะไรแบบนี้ คำตอบถูกเขียนไว้ในหน้าสุดท้ายของหนังสือเล่มหนึ่ง เราไม่ได้มาเพื่อปกครอง แต่เรามาเพื่อนำทางมนุษย์ มีความสามารถที่จะเติบโตได้อย่างรวดเร็ว แต่พวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะทำลายล้างตัวเองด้วยเทคโนโลยีที่พวกเขาสร้างขึ้น เราจึงทิ้งเมล็ดพันธุ์แห่งความรู้ไว้ให้ เพื่อให้พวกเขาได้เลือกทางเดินที่ถูกต้อง ฟังแล้วขนลุกใช่ไหม ความหวังที่ถูกซ่อนไว้ใต้ดินของเมืองปารีส สิ่งที่ดรเอลาราและจอห์นลูคได้เรียนรู้จากโรงงานแห่งนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยครับ แต่มันคือความเข้าใจในธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตและจักรวาล ดรเอลาราถึงกับกล่าวว่า มันทำให้ฉันมองเห็นว่าวิทยาศาสตร์ที่เราเคยเรียนรู้ มันเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆของทั้งหมด เทคโนโลยีพลังงานสะอาดที่อยู่ในโรงงานนี้ สามารถแก้ไขปัญหาโลกร้อนได้อย่างสมบูรณ์แบบ โครงสร้างสังคมที่ถูกออกแบบมา สามารถยุติสงครามและความขัดแย้งได้ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน เพราะมันต้องอาศัยความร่วมมือและความเข้าใจจากมนุษย์ทุกคน มนุษย์ต่างดาวไม่ได้ต้องการให้เราเป็นเหมือนพวกเขา ดรเอลารากล่าว แต่พวกเขาต้องการให้เราเป็นตัวเราเอง ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด มันคือคำสอนที่ยิ่งใหญ่ที่ถูกซ่อนไว้ใต้ดินของปารีส และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะนำความจริงนี้ไปเปิดเผยให้โลกได้รับรู้ หลังจากที่พวกเขาออกมาจากโรงงานใต้ดิน ดรเอลาราและจอห์นลุคก็รู้สึกว่าโลกของพวกเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล พวกเขาไม่ได้มองปารีสเป็นแค่เมืองเก่าๆอีกต่อไป แต่มองเป็นศูนย์กลางของความหวังและอนาคตของมนุษย์ แม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าการเปิดเผยความลับนี้จะทำให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอันตรายจากหอการค้าลับ อีกครั้ง แต่ดรเอลาราก็พร้อมที่จะสู้เพื่อความจริง นี่ไม่ใช่เรื่องของฉันหรือของจอห์นลุค แต่เป็นเรื่องของมนุษย์ทุกคน เธอกล่าว เราจะใช้ความรู้ที่ได้จากโรงงานแห่งนี้เพื่อสร้างโลกที่ดีกว่าเดิม เราจะพิสูจน์ให้เห็นว่ามนุษย์ไม่ได้ถูกกำหนดให้ต้องทำลายตัวเอง แต่เราสามารถเลือกที่จะเป็นผู้สร้างได้ คำพูดของเธอมีความหมายที่ลึกซึ้งและทรงพลัง และมันคือคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนจำนวนมากที่ได้ฟังเรื่องราวของเธอในภายหลัง การค้นพบใต้กรุงปารีสครั้งนี้ มันไม่ได้แค่ไขปริศนาเรื่องมนุษย์ต่างดาว แต่มันคือการไขปริศนาในตัวตนของมนุษย์เอง ว่าเราคือใคร และเราจะไปทางไหนกันแน่ เรื่องสิ่งที่ดรเอลาล่าและจีนลุกได้ทำมันคือการมอบความหวังให้กับมนุษย์ทุกคนครับ พวกเขาสามารถเปิดเผยความลับนี้ได้สำเร็จ และมันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลก เทคโนโลยีพลังงานสะอาดจากต่างดาวได้ถูกนำมาใช้ และมนุษย์ก็เริ่มเข้าใจว่า ความร่วมมือเป็นสิ่งสำคัญกว่าความขัดแย้ง มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ อย่างที่ดรเอลาล่ากล่าวไว้ในตอนสุดท้ายของงานแถลงข่าว นี่ไม่ใช่เรื่องของมนุษย์ต่างดาว แต่มันคือเรื่องของมนุษย์ทุกคนที่พร้อมจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน จงเลือกที่จะสร้างสรรค์ ไม่ใช่ทำลาย คำพูดนี้สะท้อนอยู่ในหัวใจของผู้คนไปทั่วโลก มันคือจุดเริ่มต้นของอนาคตที่ดีกว่า และถ้าคุณอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ และแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ และที่สำคัญ คุณคิดว่ามนุษย์ต่างดาวต้องการให้เราทำอะไรต่อไป คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะครับ เพราะทุกคำตอบของคุณมีความหมายสำหรับเราทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ